สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ สวัสดีวันนี้วันวาเลนไทน์นะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อฮักน้องบอมน้องแบมนะครับพี่น้องเนาะ พ่อฮักโรงน้ำตาล เพิ่นฝาก <coughs> ของขวัญวาเลนไทน์ให้น้องฮักแพงนะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญพี่น้อง มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์น้องโซเฟียนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเคยเว้าไว้ว่า เพิ่นอยากได้รองเท้าพี่น้อง และมีผู้ใจดีครับพี่น้อง เพิ่นอยากได้รองเท้าบูทพี่น้อง นี่ บ่าวตุ้ยเลยสั่งให้ครับพี่น้อง มันมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววันนี้จะไปเซอร์ไพรส์น้องโซเฟีย เอา เดี๋ยวผมสิพาไปพี่น้อง พอดีมาช่วงวันวาเลนไทน์สุดยอดพอดี <coughs> นี่ครับ โอ้ คุณแม่หยังเนี่ย คุณแม่หยัง สวัสดีครับแม่พวงครับ โอ้ คุณมาไหว้คุณย่า เอ้า น้องอะไรนะ น้องลีน่า ปั๊บ มาจั่งใดก็งามคือเก่าเนาะ สวยตลอด น่ารัก น่ารัก น่ารักอีหลี โซเฟีย ทำอะไรไว้ มีหยังมาขายบ่ โอเค เดี๋ยวเจอกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา
พ่อตุ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ เอาคนไทยอยู่บ่ ไปทำ ขอโทษเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ เฮ็ดหยังไว้ ไปทำอะไรไว้
ไม่ได้ทำค่ะ
เป็นหยังไว้
บ่ได้เฮ็ดค่ะ
น้ำตาไหลอาบแก้มดู
น้ำตาไหลอาบแก้มให้ลงมาฮอดแข้ววอง
โอเค คาถาส่องบ่าวตุ้ยนะ เอาอีหล่า เอาถือไว้ เอา ถือเอา เอา ขอบคุณพ่อฮักโรงน้ำตาลเด้อ เพิ่นฝากของขวัญวาเลนไทน์ให้ลูก
ขอบคุณได้หลายค่ะ
อวยพรเพิ่นนะ
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
ยกขึ้นนี่ไปเลย
เจริญเจริญค่ะ จากพ่อฮักโรงน้ำตาลค่ะ ขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จ
ถือ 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 นิ่งๆ แค่นี้แหละ บ่มีหยังหลายลูก อ่ะ เอาต่อ เอา สวัสดีพ่อใหญ่คำผลครับ
ครับผม
คำผาน ฮักแพงคือเก่าเด้อ
ครับผม ฮักแพง
ฮักแพงคือเก่าเด้อ ครับผม นี่ครับพี่น้อง เอา
รวยแล้วขอเงินมายืมหน่อยนะ
นี่ครับพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่ครับ เอา นี่ครับพี่น้อง เอา ดีใจนำ ดีใจนำ ดีใจนำเพิ่น เอา โซเฟีย มานี่แป๊บนึง มานี่
ยังยีกมัน
เอ๊ะยังไง เอาตุ๊กตามาหลอกขายแล้วมันไม่ไหวนะมาคืนมาเนี่ย มาเนี่ย นั่งลงเนี่ย
เอาให้เหยียบเอาไม่ได้เหยียบ
นั่งลงเนี่ย นั่งลง
ไม่ยังอีกบัด
น้ำตาไหลอาบแก้มด้วย
เอาเลยๆน้ำตาไหล
รู้แล้วกันเพลงเนี่ย
รู้แล้ว
อ้าวน้ำเดียว
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมา ฮอดแถว
เอามาเสียงดีแต่สู เคยจมมาจากได้หยัง
เกือบ
รองเท้าบูทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไว้รอบหน้านะลูกนะขอบคุณมากอ่ะแค่นี้พอ อ้าวไม่ต้องมีอย่างไรเอาเซอร์ไพรส์เอาโอ้ยของขวัญวาเลนไทน์เอายกโชว์ด้วยอ่ะเบิ้งเบิ้ง โอ้ยเอา เบิ้ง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 นั่งลงเอา นั่งลงเบิ้งเอา
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อะไร เก็บบูด
โอ้เป็นยังไงเป็นยังไง
สวย
เขาคุยกับแม่พวงไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะหรือยัง
เดี๋ยวไปนี่เพิ่นเบิ้งก่อนนะสวยไหมชอบไหม ชอบไหมลูก เอาอีกคู่นึงอีกคู่นึงอีกคู่นึง
โอ้
ขอบคุณพ่อไม่ออกนามนะ
โอเค
เพิ่นเห็นว่าเคยเห็นในไลฟ์สดในคลิปอย่างนี้ลูกจมอยากได้ เมื่อนี้กะจักสิพอดีหรือพอดีเด้อกะทำให้เต็มที่แล้วนะ นี่ก็คือให้หลาได้เด้อ เอาถือไว้ถือไว้ เอาถ่ายรูปนะมันก็สิบ่เป็นอย่างนั้นเนาะบ่น่าเกลียดดอกมา นี่ครับพี่น้องบ่ตุ้ยก็เอ็ดให้เต็มที่แล้วนี่ทำให้เพิ่นและเด้ฝรั่งหน่อยเอาอวยพรเพิ่นด้วย พอบ่ออกน้ำ
พ่อบ่ออกน้ำ
อืม
พ่ออย่างไรเหมือน
ก็อวยพรให้เพิ่นตัว
ขอให้พ่อผู้ออกน้ำสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มาเท่าใดขอให้ได้หลายกว่านั้นเด้อค่ะขอให้มีตาความสุขความเจริญเด้อค่ะ
โอ้ยอยากให้น้ำเด้ดีใจเด้ โอ้อันซ้อนอันซ้อน
ได้แล้วก็แขนพ่อไปบ่ฮะ
อันรองเท้าเคยกัดบ่ลูกมันเคยกัดลูกบ่
ฮะ
รองเท้าเคยกัดลูกไหมมันเคยกัดเท้าไหม
เคย
หนูต้องกัดรองเท้าก่อนนะลูก <laughs> นะ
ค่ะอันนี้ม้วนเด้
เล็กหน่อยครับเล็กหน่อยครับหักแพงคือเก่าครับโซเฟียจังได้มือแรกกับคู่มือบ่าวตุ้ยยังหักแพงคือเก่าครับพี่น้อง อีหลี เพราะว่า
ตั้งแต่มือแรก
มือแรกครับ
ตั้งแต่มือไปขึ้นเวทีมือแรกเขาแม่เล่านี่แหละย่างไปหาไปบอกนะ
แมน แมนไปบอกน้ำตลอด
น้ำเอามาไล่ให้ลูกตั้งแต่มือแรกเข้าอย่ามือละ500 500ไปมือใดแล้วก็ให้500 500
เกลียดเงินเจ้าของอะตรงๆเลยตัวว่าพ่อนั่นพ่อนี่เกลียดให้
ที่ไม่ได้รู้จักกัน
ไม่รู้สงสาร
ไม่รู้จักเราเอ็นดูพ่อตุ้ยเอ็นดู
ดู
ลูกจำได้ได้ว่าพ่อตุ้ยให้ตลอดให้ผู้งานแต่ยังใจเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกตลอด
ตั้งแต่เพิ่นอยู่ตลาดเนาะนครปฐมเนาะ
มากมากมากเลยอ่ะ
ดีป่ะ <laughs> เพิ่นดีใจแต่ท่านทานนั่นซื้อท่านทานว่าสนใจนะ เอาฝรั่งหน่อยสู้ๆได้หล่ะเด้อฮักแพงคือเก่าเด้อสิเป็นไอดอล
อย่าลอยมันไห้นะมันสิไห้เด้อ
แม่บ่ให้ดอก
เอ้ยบ่มันบ่เคยให้น้ำพ่อหรอกมีแต่ให้มันมีแต่เอาของมาตัวขายพ่อ
เดี๋ยวหนูสิไปหามาอีก
ฮะ
จะไปหาแนวมาอีก
เอามาโลดลูกเอามาขายสุจริตแต่บ่เป็นหยังดอก
ไปเอามาไล่กับบ่าวตุ้ยเด้อว่าซั่น
นี่ เกือบพ่อหลอดคู่ละล้านนี่พ่อบ่แพงดอกเนาะ
บ่ ผมก็บ่ได้รวยบ่ได้หยังดอกพี่น้องผมกะพอได้เล็กๆน้อยๆเพิ่นครับพี่ต้นครับ
พ่อ เพิ่นโอนเข้าของอันพ่อตุ้ย600ว่าซั่น
ผู้ใดอีก
คุณพ่อพลวัตว่าซั่น
โอ้ฮู้จักเอาสวัสดีพี่พลวัฒน์เป็นหยัง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นโอนเข้าให้เจ้าไปเอามาไล่เด้อบอกลูกไปเอา
ฝาก เอา
เอาได้มาไล่อีกขอบคุณคุณพ่อกับลูก
ขอบคุณพ่อพลวัฒน์เอา
คนละ300เด้อว่าซั่นก็ลูก
<laughs> เอาขอบคุณพ่อพลวัฒน์แล้ว
ขอบคุณคุณพ่อกับลูก
เพิ่นเป็น FC พ่อได้นี่
ขอบคุณพ่อพลวัตนำเด้อค่ะ
เอาไว้พ่อ
ขอให้มีแต่ความสุขเด้อค่ะให้มาเท่าใดก็ขอให้ได้หลายกว่านั้นเด้อค่ะ
เป็นยังไงเจ้าขอบคุณพี่พลวัฒน์นะครับเด้อไอ้ไส้ครับเห็นในไลฟ์สดยังฝากมาให้เอาเดี๋ยวผมจัดการให้น้องโซฟาครับ
ฝากมาให้ขอบคุณหลายๆค่
พ่อ
จ๋า
ตาเลียมตา
ะ
ฮะ
ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะ
เลียมตา
โอเคบ่ โอเคบ่
โอเค
อาก่อนสิไปขอคาถา
ยังเกาะ
น้ำ
อ๋อ น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมา ฮอดแถวอ้อ
อ๋อมันคือเสียงดีแต่สูลูกหมานี่โอ้ยมันลูกว่าแม่น
ไปเฟื่องตีเด้
กระซัง
เนี่ยมึง ข่อยเพิ่งรู้ว่าอยู่โดนมานี่ข่อยเป็นหมาไปเรื่อยตัว
โอ้ยลูกพ่อแหละพ่อแพงในหลอดเด้อแพงเด้อแพงคือเก่า
ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณพ่อตุ้ยมากๆนะคะ
อย่าตัวขายหลายตุ๊กตานั่นมันที่เต็มรถพอแล้ว
เฮ้ยสองตัวนึงพ่อบ่หลายดอก
เอาสู้ๆอีหล่ะสู้ๆ
พ่อตุ้ยอ่านข้อความแม่หญิงหน่อยว่าสั้น
พี่หญิงเกาหลีเหรอ ไม่มาเนี่ยเอาลูก เขาเรียกว่า เฮ้ยขอขึ้นดีใจน้ำบัวลีบ่
แม่หญิงซื้อชุดให้หนูด้วย
แม่หญิง
แม่หญิงเกาหลีนะ
ซื้อชุดให้ด้วย
พี่สาวพ่อนะเขาเป็นคนดีมาก
หรอ
ขอบคุณพี่หญิงเดี๋ยวผมอ่านครับ
ขอคือของตัวหลายแท้
ค่ะ
เอาก็เอาพ่อกับคนกับหูจักพ่อจะได้รู้
เดี๋ยวคนไปอ่านสั่นแม่หญิงขอบคุณนะคะ
แป๊บหนึ่ง ขอบคุณได้ที่เพิ่นให้มา600เนาะเพิ่นไปให้ไปคนละ300บ่
แม่นจ้า
เดี๋ยวพ่อกับเอาเด้อ อีลาบ่นาน
เว้ายาก
แม่เตียงเสื้อไผ่เพิ่น
แม่รู้เว้ายากมองใดว่าสั่น
เสื้อไผ่เพิ่น เสื้อไผ่เพิ่น
มื้อ นี้พ่อตุ้ยเซอร์ไพรส์วัน
เสื้อไผ่
นี่ม้วนมากเลย
วาเลนไทน์ซื้อบูธให้ลูกสาว
มันเลี่ยมมากมากมากเลยอ่ะ
ฮักแพงแต่มื้อแรกจนมื้อนี้
จักที่กันท่านจักที่เข่าบ่เข่าดอก วันนี้หนูจะเป็นซินเดอเรล้ล่า
โอ ยตั้งแต่อยู่กทมแล้วเจ้าบ่ตอบแชทแม่หญิงเจ้า
ใคร บ้า เอาขอโทษขออภัยพี่หญิงเดี๋ยวผมตอบครับ
พ่อตุ้ยคืออันนี้แท้
ยังลูก
คืออันนี้ FC แท้
ใส่
FC ทักไปตั้งแต่กทมพ่อคือว่าตอบเพิ่นแน่
มันแกงกูอีก มาซอยมันแกงกูอีกปอกซับหัวซะเนาะเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ซะนี่
โอ้พ่อ
จ้า อ๋อโซเฟียกับน้องแพงครับโอเคเดี๋ยวจัดการให้ เห็นบ่
แม่นแม่นค่ะโซเฟีย
เพราะว่าเมื่อกี้ไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนี่ย เมื่อกี้ไปเซอร์ไพรส์เพิ่นคุณพ่อลงน้ำตาล500แล้วโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ครับพี่พลวัฒน์
มื้อนี้ม่วนๆค่ะพี่น้องหลังเวทีบอกเลยว่ามีแต่แนวเซอร์ไพรส์
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับครับผมเพิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้องเอา เดี๋ยวบ่าวตุ้ยกับสิจัดการให้เด้อนี่นะครับทำดีที่สุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงกะ สู้ๆไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับอย่าลืมครับให้กำลังใจอยู่ที่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อเกษตรวิสัยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ